ไร่บ้านสวนสวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าเก็บมะขามนะคะ ปีนี้มะขามน้อยมาก นะคะ สวยแล้วแล้วก็ ฝักดูสิคะ หลอมแหลมนิดนึง แล้วก็ราคาก็พอได้ คือถ้ามะขามน้อยก็จะได้ราคานะคะ แต่ถ้ามะขามเยอะราคาก็ถูกลงอะไรประมาณนี้ ก็ คนทำไร่เนี่ย ได้ความสุข แต่คนได้กำไรจริงๆเนี่ยคือพ่อค้าคนกลาง เลือกเอานะคะว่าคุณจะเลือกความสุขหรือเลือกกำไร นะคะ นี่ค่ะมะขามของเรา ปีนี้ ก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้คือสีทอง สีทองนี่เก็บหลังสุดเพราะว่าเขาจะสุกทีหลัง มะขามนี่ดีนะคะเขามีหลายๆสายพันธุ์เนี่ยอย่างสมมุติว่าสีชมพูจะสุกก่อนเพื่อน แล้วก็มาขันตี อะไรอย่างนี้นะคะ ขันตี แล้วก็อินทผลัม แล้วก็สีทองจะเป็นสุดท้ายที่เราจะเก็บ คือสีทองได้ขายหมูนานหน่อย มะขามหมูสีทองอร่อยนะคะ เนี่ยตอนนี้ไร่ของเราก็ เข้าสู่ฤดูกาล หญ้าเริ่มแห้งเริ่มอะไรละ ฝนตกบ้างเป็นระยะแล้วก็จะเริ่มสวย ชอบตอนนี้มากเลยค่ะ ฤดูเก็บเกี่ยว ก็คือฤดูได้ตังค์นั่นแหละค่ะ นี่นะคะ ที่เห็น แห้งๆมีแต่กิ่งนี่คือเขาจะเหลือแต่เริ่มเหลือแต่ฝักแล้วนะคะ แล้วก็จะเก็บแต่ฝักใบเขาจะร่วง คือต้นเนี่ยจะเริ่มไม่ได้รับน้ำก็จะแห้งแล้วก็มะขามก็เริ่มสุก นะคะ บางครั้งมะขามที่ส่งไปเนี่ยทางไปรษณีย์เนี่ยบางครั้งมันอบนะคะแล้วก็ส่งมะขามสวยๆนี่แหละเราไม่ได้ส่งมะขามเสียนะคะแต่ว่าเพราะความร้อนและอบและระยะเวลาในการ เดินทางเนี่ย มันนานมันทำให้มะขามเสียเพราะมะขามมันยังใหม่อยู่มันยังไม่แห้งดีเพราะฉะนั้น ซื้อมาซื้อตลาดหรือมาเที่ยวเพชรบูรณ์ดีไหมคะ ป้าอยู่ทางขึ้นเขาค้อนะคะพิกัดมพันค่ายมพัน28เนี่ยค่ะ บางต้นเราก็ตัดแต่งบางต้นก็เห็นไหมฝักเต็มเลย นะคะ ลองเราอยู่ พิกัดทางขึ้นเขาค้อค่ายมพัน28ตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ มาซื้อที่เราเลยมากินที่เพชรบูรณ์เลยดีกว่าอร่อยกว่านะคะลูกค้า จะได้แล้วก็ซื้อกลับไปบ้านได้ของดีของสดๆที่จะไม่ต้องไปอบกับกล่องด้วยค่ะ เราแม่ค้าทุกคนเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาสิ่งที่ไม่ดีให้กับลูกค้าแล้วค่ะ ทุกคนก็อยากขายเนาะ ส่วน พวกหลอกลวงตามฤดูกาลนี้เขาก็เก่งนะแต่เขาจะขายถูกเกิน อย่าเชื่อนะคะ ที่ขายถูกโอนก่อนอย่าเชื่อ ไม่เชื่อไปก่อนต้องเก็บปลายทาง ถึงบางครั้งมันจะเสียบ้างก็ดีกว่าถูกหลอก ถูกไหมคะ อันนี้ต้นเล็กนี่ก็เก็บไปแล้วนะคะ สีชมพู ต้นนี้หวานมาก ต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ขันตีนะคะ ดูนะคะ อันนี้ต้นเล็กหน่อยก็ให้เป็นผู้หญิงขึ้น ถ้าสูงๆก็จะเป็นผู้ชาย มะขามไม่สูงมากนะคะ ลูกค้า แค่ประมาณเนี่ย ป้าก็50กว่าป้าก็ปีนได้เห็นไหม มันมีฝักของมันระยงระยาง ถ้ายิ่งดกๆอ่ะช่วงเนี้ย ช่วงที่มัน ออกใหม่เนี่ยระยงระยางเก็บมะขามหมูสนุกมาก มาเที่ยวได้นะคะ ไร่บ้านสวน ทางขึ้นเขาค้อมาแวะได้เนี่ยค่ะ อันนี้ใบก็เริ่มร่วง ฝักก็จะเริ่มสุก ต้นนี้คือสีชมพู นะคะ จะได้กินของอร่อยๆสดๆ ได้มาเที่ยวด้วย นะคะไร่บ้านสวนขอลาไปก่อนนู่นเห็นไหมคะเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะ เนี่ยเธอออกผิดฤดู <laughs> เห็นไหมคะฝนตกเดี๋ยวเขาก็จะออกเลย ต้องเด็ดทิ้ง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ